สวัสดีครับเพื่อนๆนักท่อง YouTube ที่รักทุกคนนะครับรวมถึงคนรักรถไฟนะครับ วันนี้พามาชมที่ไหนเอ่ย ที่นี่คือสะพานรถไฟใกล้ๆกับสถานีรถไฟคลองพุทรานะครับ เขตติดต่อกับบางปะอินครับ ตอนแรกที่คิดว่าจะมาถ่ายที่สถานีนี้นะครับ ก็ทำการบ้านผ่าน Google Earth นะครับ เห็นมีสะพานรถไฟอยู่ใกล้ๆสถานี เอาจริงๆก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับเพราะคิดว่าสะพานจะใหญ่แล้วก็สวยงามกว่านี้นะครับ แต่จริงๆสะพานเล็กมากเลยครับ ลักษณะคล้ายๆจะเป็นคลองส่งน้ำมากกว่าจะเป็นแม่น้ำหรือว่าลำคลองอะไรนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มารอขบวน 926 นะครับ เป็นขบวนนำเที่ยวจากเขื่อนป่าสักสู่กรุงเทพนะครับ มีเพื่อนนั่งมาด้วยวันนี้ ระหว่างรอก็เลยลอง เดินหามุมว่ามุมไหนจะสวยที่สุดนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ รางหลักก็น่าจะเป็นรางซ้ายกับรางขวานะครับ ส่วนรางกลางก็น่าจะเป็นรางสำรอง ตัวสถานีเข้ามาลึกจากถนนสายเอเชียค่อนข้างจะมากกว่าที่คิดนะครับ ก็ต้องใช้ GPS ผ่าน Google Map นะ แอบเห็นมีรางหลีกอยู่ในบริเวณสถานีด้วยนะครับ เลยเก็บบรรยากาศของรางสับหลีกมาให้ชมนะครับ วันนี้ทีแรกว่าจะมาถ่ายช่วงเช้านะครับ แต่เมื่อคืนดู Rim of the World นะครับ ดึกไปหน่อยฮะ เช้านี้ก็เลยลุกไม่ไหวครับ ตื่นมา8โมงครึ่งแล้วทราบจากในเฟซว่าน้องวัดเขาเดินทางมากับขบวนนี้พร้อมคุณแม่นะครับ ก็เลยถือโอกาสมาดักรอดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวจะกลับไปรอที่สถานีนะครับ คิดว่าน่าจะพอมีมุมถ่ายได้บ้าง กลางสถานีมีธงชาตินะครับ เดี๋ยววันนี้ชู 3 นิ้วซะดีไหม ข้างๆสถานีจะมีตลาดนะครับ ขายพวกของกินนะครับ แล้วก็มีพวกของชำด้วยนะครับ ความห่างของบางปะอินนะครับ อยู่ห่าง 5 กิโลนะครับ แล้วก็ห่างเชียงรากน้อย 6 กิโล แดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศก็เริ่มจะโพล้เพล้ละ แสงก็เริ่มจะค่อยๆ ลดน้อยถอยลง ที่นี่คือสถานีรถไฟคลองพุทรานะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดคลองพุทรา มีถนนสามารถออกสู่ถนนสายเอเชียได้นะครับ ลึกเข้ามาอยู่พอสมควรจากปากทาง สถานีนี้จะมี 4 รางนะครับ จะมีรางประธาน 3 ราง แล้วก็จะมีรางกริยาอีก 1 กริยา <laughs> อีก 1 รางนะครับ เข้าใจว่ารางรอหลีกนี่สามารถจอดขนถ่ายรถพวกสินค้าอะไรเงี้ยได้นะครับ ลองเช็คบรรยากาศแสงช่วงโพล้เพล้ดูครับว่าอยู่ฝั่งไหนจะถ่ายสวยกว่านะครับ จริงๆถ่ายฝั่งนี้น่าจะสวยกว่านะครับ เพราะแสงมันมาทางฝั่งทางตะวันตกครับ วันนี้อยู่ช้าช่วงเย็นนะครับ สถานีคลองพุทราก็จะเป็นสถานีอาคารขนาดเล็กนะครับ มีนายสถานีอยู่ประมาณ 2 คนนะครับ มีชานชาลาชัดเจนนะครับ มีเส้นลายสำหรับนักวิ่งด้วยนะฮะ สถานีรถไฟนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ารถจอดกันค่อนข้างน้อยครับ บรรยากาศยามเย็นที่สถานีคลองพุทราค่อนข้างจะร่มรื่นอยู่นะครับ เกือบๆจะเงียบเหงาด้วยซ้ำไป ถ้าไม่มีนักวิ่งเลยที่นี่ก็คงจะค่อนข้างจะเปลี่ยวทีเดียวแหละครับ พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าเต็มทีแล้วครับ เดี๋ยวแสงก็จะหมดละ พามาชมตัวสถานีกันบ้างนะครับ ช่วงนี้สถานีเหมือนกำลังจะรีโนเวทอยู่นะครับ ส่วนโปรแกรมเวลาของสถานีรถไฟนะครับก็สามารถตรวจสอบกันได้นะครับ
ระวังน้อง
เด็กๆที่สถานีครับ น่ารักเชียว
พอละนั่งลง พอละนั่งลงครับนั่งเลย
ช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สถานีคลองพุทรานะครับ เก็บแสงสุดท้ายมาฝากกันครับ
โอ้ยอย่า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 กินไม่ได้
หมามันเยี่ยวใส่หรือเปล่า
โนอีโนอี
และแล้วแสงสุดท้ายก็กำลังจะผ่านไปนะครับ
มาดูนี่นะ
บรรยากาศท้องฟ้าสีแดงนะครับคล้ายๆที่ภูชี้ฟ้าอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ
มาดูนี่
รถไฟก็ดีเลย์เป็นเรื่องปกตินะครับ ช้ากว่ากำหนดการที่คาดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้รถก็ยังมาไม่ถึงเลยครับ ก็รอกันไปก่อนนะครับ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยังไง ยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานให้ถ่ายรูป
และขบวนรถไฟนำเที่ยวเขื่อนป่าสักก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มองเจ้าวัดไม่เห็นเลยฮะมืดตึ๊บเลย ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังมีขบวนรถไฟกำลังจะเข้ามาอีกขบวนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บปิดท้ายไว้แล้วกันนะครับ ยุงเยอะมาก บรรยากาศยามสนธยาที่คลองพุทรายุงเยอะจัด ทำไมยุงเยอะขนาดนี้นะฮะหรือว่าเป็นเพราะใกล้น้ำก็ไม่ทราบนะครับ
สถานีคลองพุทราท่านผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีคลองพุทราโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถที่การ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็จบกันไปด้วยการจากไปของขบวนรถไฟธรรมดานะครับ เที่ยวขึ้น รถไฟก็มุ่งหน้าสู่บางปะอินและอยุธยาต่อไปนะครับ